พอดีไปเจอแอมป์จิ๋วอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้มี bluetooth ด้วยเดี๋ยวผมว่าจะสั่งมาลองดูครับ นี่ครับราคาไม่แพงด้วย 78 บาทครับ เป็นแอมป์จิ๋วที่ใช้ IC bluetooth ตัวเล็กมากตัวนิดเดียวครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไวครับ ตัว bluetooth มันก็เลยเล็กครับ แล้วก็จะมี IC อีก 2 ตัวเห็นไหมที่อยู่ข้างบนนะ IC อีก 2 ตัวข้างบนตัวนั้นจะเป็น IC ขยายเสียงครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 วัตต์ ก็ 2 ตัวก็เป็น 10 วัตต์ครับ และข้อดีของตัวนี้ก็คือแอมป์ตัวนี้มันจะมีใช้ไฟเลี้ยงตั้งแต่ 6 โวลต์ถึง 30 โวลต์เลยครับ ก็คือมันคงจะ drop ลงมาเหลือ 5 โวลต์นะครับ มันก็เลยจะต้องใช้ไฟเลี้ยง 6 โวลต์ถึง 30 โวลต์ในการใช้งานก็คือเราก็จะได้ไม่ต้องแปลงไฟอะไรมากกรณีที่เรามีแหล่งจ่ายสูงๆอยู่แล้วครับ แต่ก็มีข้อเสียครับ มันไม่มี volume ครับ ตัวนี้ไม่มี volume นะ เราจะต้องทำการลด volume จากตัวมือถือของเรา นี่ครับ ถ้าดูจากสเปคของมันนี่ครับ สเปคมันก็บอกให้ใช้ไฟเลี้ยงได้ตั้งแต่ 6 โวลต์ถึง 30 โวลต์กำลังขับอยู่ที่2 คูณ 5 ครับ นี่ 2 ช่องไงข้างละ 5 วัตต์ แล้วก็ขนาดมันนิดๆหน่อยๆนี่ครับ จริงๆมีหลายตัวครับ ตัวนี้ก็มีนะสนใจ แต่ว่าตัวนี้มันไม่มี bluetooth ครับ ตัวนี้ 15 วัตต์ แต่ไม่มี bluetooth ครับ แนะนำถ้าจะเล่นก็เล่นตัวนี้ไปก่อน นี่ 78 บาท โอเคนะ ใครสนใจสั่งซื้อก็ไปลองดูครับ กดโค้ดส่งฟรีก่อนนะ ตอนนี้ Shopee มันให้โค้ดส่งฟรีเยอะมากเลย เนี่ยโค้ด เราก็ถ้าเรากดโค้ดส่งฟรี เราก็จะได้ในราคา 78 บวกค่าส่งอยู่ มันจะลดค่าส่งให้ เหลือค่าส่งก็น่าประมาณ 80 บาทครับ รวมส่ง ไปละ